ในวาระดิถีขึ้นปีใหม่นี้นะครับ ผมขออวยพรให้เพื่อนพนักงานธนาคารไทยพาณิชย์ทุกท่าน จงมีแต่ความสุขกายสบายใจตลอดไปนะครับ ช่วงปีใหม่นี้ขอให้ทุกท่านพักผ่อนอย่างเต็มที่มีความสุขกับครอบครัว แล้วก็สังสรรค์กันอย่างมีความสุขนะครับ ขอให้ทุกท่านมีแรงกายแรงใจที่เข้มแข็งนะครับ เพื่อร่วมกันในปีหน้าในการสร้างธนาคารไทยพาณิชย์ให้เป็น Better Bank และร่วมกัน Proud to be SCB ครับ สุขสันต์วันปีใหม่และสวัสดีปีใหม่ครับ
สวัสดีปีใหม่ น้องๆไทยพาณิชย์ทุกท่านนะคะ พี่จอกขออวยพรให้น้องๆ SCB ทุกท่าน มีแต่ความสุขสนุกสนาน คิดอะไรก็ขอให้สมความปรารถนาทุกประการ และขอให้ตื่นเช้ามามีความสุขทุกวันเลย แข็งแรงปลอดภัยแล้วก็เฮงๆรวยๆด้วยกันทุกคนนะคะ
สวัสดีครับ ในโอกาสขึ้นปีใหม่ สองพันยี่สิบสาม นี้นะครับ ผมขออวยพรให้ท่านผู้บริหารและพนักงานธนาคารไทยพาณิชย์ทุกท่าน มีความสุข คิดสิ่งใดขอให้สมปรารถนา มีสุขภาพแข็งแรง และมีกำลังใจในการผลักดันให้ธนาคารไทยพาณิชย์ Be a Better Bank ไปด้วยกันนะครับ
เนื่องในโอกาสวันปีใหม่นี้ขอให้เพื่อนๆ พี่ๆ น้องๆ SCB ทุกท่าน มีแต่ความสุข ความสมหวัง และสุขภาพแข็งแรง ร่ำรวยทุกท่านนะครับ ขอบคุณครับ
ในวาระดิถีปีใหม่ที่จะมาถึงนะครับ ก็อยากอวยพรให้พี่ๆน้องๆชาวไทยพาณิชย์ทุกท่านนะครับ ประสบแต่ความสุขนะครับ ความเจริญทั้งชีวิตส่วนตัวและก็ครอบครัวนะครับ ปีหน้าเป็นปีที่ น่าจะเป็นปีที่ท้าทายของธนาคารเรานะครับ ก็หวังว่าความร่วมมือที่เราให้กันมาจนถึงปัจจุบันเนี่ยนะครับ คงจะคืบหน้าต่อไปในอนาคตนะครับ ก็อยากอวยพรให้ทุกคนมีสุขภาพแข็งแรง แล้วก็เป็นกำลังสำคัญของธนาคารต่อไปครับ ขอบคุณครับ
ในโอกาสปีใหม่นี้นะคะ ก็ขอถือโอกาสอวยพรนะคะ ให้กับพี่ๆน้องๆนะคะ เพื่อนๆทุกคนนะคะ ให้มีสุขภาพร่างกายที่แข็งแรงนะคะ ให้มีสุขภาพใจนะคะที่บริบูรณ์พร้อมทำงานด้วยความสนุกสนานนะคะ เมื่อเรามีชีวิตที่ดี มีความสุข มีความสนุกสนานแล้วนะคะ ก็อย่าลืมแบ่งปันสิ่งดีๆในชีวิตเรานะคะ ให้กับเพื่อนๆ แล้วก็คนรอบตัวเราค่ะ เป็นกำลังใจให้กันและกัน ขอให้ทุกคนมีปีที่ดี ขอให้ปีกระต่ายนี้นะคะ เป็นปีที่ดีที่สุดปีหนึ่งสำหรับพวกเราทุกคนเลยค่ะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีปีใหม่นะครับพนักงานไทยพาณิชย์ทุกท่าน ปีใหม่นี้ขอให้เป็นปีที่ พนักงานเราทุกคนนะครับมีความสุข มีสุขภาพร่างกายที่แข็งแรงนะครับคิดอะไรก็ขอให้สมปรารถนาทุกอย่างขอให้ปีใหม่นี้เป็นปีที่ดีของทุกคนครับ สวัสดีปีใหม่ครับ
ก็ในวาระปีใหม่นะครับ ก็ขออนุญาตอวยพรให้เพื่อนๆพี่ๆทุกคนมีความสุขนะครับ สุขภาพแข็งแรง คิดปรารถนาสิ่งใดก็ขอให้สมปรารถนาทุกประการนะครับ ขอบคุณมากครับ